สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาดูผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ หรือว่าผักสวนครัวรั้วกินได้นั่นเองทุกคนปลูกไว้ริมรั้วจริงๆนะคะ ก็ปลูกไว้บริเวณข้างถนนริมทางเดินเลยนะทุกคนมีพื้นที่ดินเล็กๆนะคะ ข้างขั้นหัวเนาะนี่ค่ะ เป็นของพี่บ้านตรงข้ามเลยนะคะ จะมีผักปัง อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนนะ มีหนอนด้วยทุกคน หนอนเต็มเลย เขาเอาไว้เอาแบบเอาเมล็ดนะคะ ทุกคนก็เลยปล่อยไว้ก่อนเนาะ และนี่ก็คือผักปังที่แบบไม่ใช่ผักปังธรรมดาทุกคน ใบใหญ่มากนะคะ แต่ยอดเล็กนิดเดียวเพราะว่าใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็เก็บนะคะทุกคน อยู่ข้างทางจริงๆนะคะ คือไม่หวงของด้วยนะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากเก็บไปแกงใส่หน่อไม้เอาไปลวกหรือว่าไปกิน ไปทำอะไรกินนี่ก็เจ้าของไม่หวงนะคะ ว่าแต่ขอก่อนเนาะ นี่ค่ะ เยอะมากผักปัง แล้วก็จะมีพวกมะละกอนะคะ นี่มะละกอกำลังมีลูกน้อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกใบ อันนี้เป็นต้นแมงลักนะคะ หรือว่าอีตู่ลาวนั่นเองนะคะ ที่เพาะเมล็ดไว้ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นอีตู่ลาวเหมือนกัน หรือว่าแมงลักนั่นเองนะคะ ซื้อแค่ซองละสิบบาทนะคะ ลงทุนไปสิบบาท คือได้เยอะมากนะคะ แบ่งกันไปปลูกแทบจะทั้งหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้นะ ใครเห็นก็ขอนะคะ ขอกันไปคนละต้นสองต้นนะทุกคน นี่ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นมะละกอนะคะ ที่หว่านไว้นะ เกิดเต็มเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมะระนะคะทุกคน นี่กำลังไต่ขึ้นไปเลยนะคะ และถัดมาก็จะเป็นตะไคร้นะคะทุกคน นี่คือผักสวนครัวรั้วกินได้ของจริงนะคะ เป็นพี่บ้านตรงข้ามเลยนะ